ถ้าดูตอนนี้งงแน่ๆนะครับทำไงให้เวลาเขียนแล้วมันเหมือนกับขนาดจริงอ่ะที่ใหญ่กว่านี้แล้ว ต้องใช้ขี้ผึ้งเยอะมากนะครับมันก็จะหนักใช่ไหมตัวขี้ผึ้งเองนั่นแหละชุบไปเลยแล้วก็แปะคลิปแล้วก็อย่าข้ามคลิปนะเวลาเข้าไปดูคลิปอ่ะมันละเอียดทุกจุดเทคนิคใส่ทุกจุดจริงๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย โอเคครับคลิปที่ผ่านมา คลิปที่ผ่านมานั้นนะครับ ก็คือทำอันนี้ไปเนี่ย เอาโฟมเป็นโครง ก็จะมีการแนะนำเทคนิคต่างๆนะครับคือใครไม่ใช้โฟมเป็นโครงก็ได้นะใช้ขี้ผึ้งปั้นไปเลยเพราะงานไม่ได้ใหญ่มาก นะครับ ก็ไม่ได้เปลืองขี้ผึ้งมากแต่ทีนี้ ผมมาแนะนำวิธี อีกหนึ่งวิธีนะครับเป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆ ที่สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับก็คือสำหรับงานที่ใหญ่กว่านี้แล้ว ต้องใช้ขี้ผึ้งเยอะมากนะครับมันก็จะหนักใช่ไหมครับโฟมเนี่ยจะช่วยได้นะครับเอาแค่เป็นโครงด้านในครับทำให้มันเล็กกว่างานที่เราจะแกะจริง แล้วก็เอาขี้ผึ้งเคลือบไป ปั้นอัดไปเลยก็ได้นะครับ ใครไปดูคลิปแล้วไม่อยากใช้ซิลิโคนติดอย่างผมนะผมจะใช้ซิลิโคนติดโฟมใช่ไหม ทีนี้ ผมจะใช้ซิลิโคนติดโฟมทีนี้ ท่านใดเนี่ยไม่อยากเอาใช้ใครไม่มีซิลิโคนอ่ะสามารถที่จะใช้นี่ได้ใช้ตัวขี้ผึ้งเองนั่นแหละชุบไปเลยแล้วก็แปะ นะครับ แปะไปเลย แล้วก็มาขึ้นลาย พอท้ายคลิปเนี่ยผมได้พูดถึงว่าปั้นลายไปเลยแล้วเคลือบ ก็คือปั้นลายปั้นเป็นลายไปเลยปั้นเป็นลายต่อลายไปเลยแกะลายไปเลยแกะอย่างแบบโฟมนี่แหละ ใครแกะโฟมเซียนๆอยู่แล้วก็ แกะไปได้เลยแล้วค่อยเอาขี้ผึ้งมาเคลือบนะครับ คือความเป็นโฟมเนี่ยเวลาไปทำแม่พิมพ์เนี่ยมันไม่น่าจะสะดวก นะแต่ถ้าเราไม่ อ่าไม่ค่อยถนัดที่จะนวดจะปั้นขี้ผึ้งมากนะครับ เราก็แกะเป็นลายเลยแล้วมาเคลือบแล้วก็เก็บรายละเอียดไปดูเดี๋ยวไปดูคลิปที่เก็บรายละเอียดขี้ผึ้งว่าเก็บยังไงนะครับเท่านั้นเองก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกัน ตอนนี้เรากำลังทำถึงขั้นลายกรอบนี้ เนี่ย เห็นไหมขนาดจริง ด้านใน ขนาดจริงคืออันนี้นะครับที่เรียกว่าหนึ่งต่อหนึ่งก็คือขนาดของจริงเลยสเกลจริง เท่าของจริง แต่ตอนที่เราเขียนน่ะเราเขียนย่อเนี่ย ย่อมากี่ส่วนกี่ส่วนนะครับอันนี้สอนไปหมดแล้วนะครับย่อมาให้เราเห็นด้วยรวม อันนี้ก็ย่อมา ย่อจากอันนี้เสร็จแล้วก็มาขยายอันนี้ เพื่อที่จะเขียนโครงสร้างลายคร่าวๆได้ ใครดูมาถึงคลิปท้ายๆนะครับแนะนำให้ย้อนไปดูตั้งแต่แรกเลยเพราะตั้งแต่แรกเนี่ยมีตั้งแต่วัดขนาด เขียนโครงสร้างคร่าวๆ แล้วก็ แล้วก็เริ่มใส่สเกล ใส่สเกลจริงคือย่อสเกล เพื่อดูโดยรวม มันจะแก้ไขข้อผิดพลาดได้เยอะนะ พอย่อแก้ไขโดยรวมเรียบร้อยดูโดยรวมเรียบร้อยก็มาขยาย ขยายจี้รายละเอียด นะครับขยายจี้รายละเอียดเสร็จแล้วก็ พอเราได้รายละเอียดเสร็จว่าสูงอะไรประมาณไหนเราก็กลับไปใส่ อันนี้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมมันก็จะเต็มละ เหลือแทรกลายเล็กๆน้อยๆสเกล เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะครับถ้า บางที่อนุญาตให้เพิ่มเติมลดทอนได้ก็ สามารถที่จะแก้ไขได้เลยตรงนี้นะครับเพราะเรามีขนาดบอกหมดแล้วว่าไม่เกินไม่เกินตรงไหน เราเขียนไว้หมดแล้ว แต่บางที่ถ้าเป็นขนาดที่มัน fix อะ หรือแบบลายที่มัน fix อะไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้นะ อันนี้ทางผู้จัดทำเขาอนุญาตให้แก้ไขได้ตาม ตามสมควรนะครับผมก็อาจจะ เลยมาหน่อยเล็กหน่อยอะไรแล้วแต่ ให้ดูตามความเหมาะสม เห็นไหมครับนี่ขนาดที่เราย่อมาย่อสเกลมานี่คือขนาดจริงนะ ก็คือถ้าดูตอนนี้งงแน่ๆนะครับทำไงให้เวลาเขียนแล้วมันเหมือนกับขนาดจริงอ่ะ ถ้าเราเขียนไปเฉยๆเนี่ยบางทีพอไปพอเขียนเนี่ยมันสวยพอไปใส่ขนาดจริงเอ้ยมันบานมั่งมันหุบมั่ง นั่นแหละครับคือเราไม่ได้เขียนสเกลถ้าเราเขียนสเกลมันก็จะเสมือนกับขนาดจริงเลย คือผู้เริ่มต้นใหม่เนี่ย ที่มีความชอบที่ต้องการที่จะทำในมีใจอยากทำไปดูคลิปผมได้ผม สอนตั้งแต่ทฤษฎีภาษาก็ภาษาอะไรก็ไม่ค่อยจะมีนะเอาง่ายๆเลยง่ายๆเข้าถึงได้เลย แทบจะทุกคลิปอะ ทุกคลิปคือจับสัมผัสง่ายๆให้ได้สัมผัสบรรยากาศเข้าถึง กลิ่นของมันนะครับเนื้อนางมันความนุ่มของมันความแข็งของมันเนี่ย ผมสอนตั้งแต่ขนาดนั้นเลย แล้วค่อยมาเข้าหลัก ไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นถ้ามีความชอบอ่ะสามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้เลยนะครับเป็นประโยชน์มากๆเข้าถึงได้ง่ายๆนะครับ เราจะได้รู้ด้วยว่าเราเหมาะไหมเราพร้อมไหม ซึ่งมันไม่ยากเลยในการเข้าถึงนะครับถ้ามีความชอบอะไรมันก็ไม่ยาก แต่ถ้าไม่ชอบถึงงานมันง่ายมันก็ยากอยู่ดี จริงไหม จริงดิ <laughs> มันต้องจริง นะครับ เหมือนไข่เจียวไง ถ้าเราเจียวไข่เราไม่ได้ชอบทำกับข้าวไข่เจียวก็ยากแล้ว แต่ถ้าเราชอบนะไอ้ไข่เจียวอันเนี้ย สบายเลยจะเจียวกี่ใบบอกมาเลย แป๊บเดียวเสร็จ จะฟูกรอบนุ่ม หนา ก็ได้หมด ก็เลยบอกว่าถ้าชอบเนี่ยไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานหรอก คลิปมีให้ศึกษาแบบ แบบ basic อะก็ basic อะผมก็ไม่รู้จะพูดไงแบบลองเข้าไปดูแล้วสามารถเปิดเปิดให้ถามด้วยนะครับ ถามได้เลยนะ ถ้าไม่รู้อะถามเลยเพราะบางทีผมอาจจะสอนเร็วไป นะครับ พูดเร็วไปเข้าใจตัวเองอยู่ เพราะลูกศิษย์บอกมาหลายคนอาจารย์สอนบอกช้าๆหน่อยไม่ทัน ผมก็พยายามไม่รู้นะมันเร็วเนี่ยพูดเนี่ยผมก็พยายามไม่ช้าลงที่สุดแล้ว มันก็เหมือนกับปรับตัวเองด้วยอ่ะปรับตัวเอง ก็ถ้ากับว่าถ้าไม่เข้าใจก็แสดงว่าผมยังสอนไม่ละเอียดพอ ฉะนั้นถามมาได้เลยเดี๋ยว เอ่อเวลาผม เอ่อสมมติมีคำถามเนี่ย ถ้าผมไม่ได้ตอบนะครับ ก็ไปคอมเมนต์ที่อื่นได้นะครับเผื่อเกิดไม่เห็น ผมจะพูดทุกคลิปแล้วก็อย่าข้ามคลิปนะ เวลาเข้าไปดูคลิปอ่ะมันละเอียดทุกจุดเทคนิคใส่ทุกจุดจริงๆ บางทีมาพูดก่อนอย่างเงี้ยว่าทางงูงี้ยังไงเทคนิคยังไงเนี่ย มันไม่เห็นภาพนะครับ แต่แต่ละจุดมีการแก้ไขอย่างไรแต่ผมไม่ตัดทิ้งนะผมถ้าเกิดเกิดปัญหาเนี่ยผมจะปล่อยคลิปเลย แล้วก็มาแก้ให้ดูกันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่การถ่ายคลิปของผมเนี่ยมันอาจจะอึกระทึกหน่อยว่าผมไม่ค่อยถนัด เวลาผมทำงานผ่านกล้องอ่ะมันเหมือนติด อ่ายังไงอ่ะผมก็ไม่รู้เขาสะดวกกันยังไงนะมันเหมือนเวลาผมจะเขียนจะปั้นเนี่ย มันเหมือนติดไปหมดบางทีบางกล้องอ่ะยิ่งช่วงแรกๆเวลาบางเวลาทำที่ทำลายหินน่ะ บังทั้งหมดเลยมองไม่เห็นเลยตอนทำ ก็ลบคลิปไปอีกเอาใหม่ ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มจะชิน โอเคครับงานงานเนี้ยก็เป็นงานหนึ่งที่สามารถศึกษาได้ ศึกษาตั้งแต่ต้นต้นทางเลยนะตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่วัดขนาดเขียนแบบออกแบบย่อขยายสเกล อันนี้มาถึงขั้นตอนการขึ้นแบบแล้วจะขึ้นด้วยอะไรโฟมขี้ผึ้งดินน้ำมันหรืออะไรก็ไปตามงานไปเป็นงานจริงด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีต่อจากนี้ก็มีทำพิมพ์ขัดแต่งทำสีไปเรื่อยๆจนจบเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับให้ได้ศึกษาเกี่ยวกับที่ว่าเป็นประสบการณ์จริงๆเพราะเป็นงานที่ใช้ทำงานจริง เนี่ยครับ งานที่ใช้ทำงานจริงแล้วก็พวกลายหินลายไม้อะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแม่พิมพ์อะไรผมทำเบสิกไว้ทั้งหมดเลย นะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ดีกว่าว่าผมจะแกะเป็นลายเลย แล้วก็ขี้ผึ้งมาเคลือบหรือจะขึ้นปั้นเลยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปถัดไปเลยนะอันนี้เรามาอธิบายเข้าใจก่อน เราอย่าลืม รถเริ่มมาเยอะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์มาด้วยก็ก็ดีนะครับ จะได้รู้ว่ามีสิ่งผิดพลาดอะไรตรงไหนบ้างนะครับจะได้ไปปรับคนคนทำคลิปจะได้ไปปรับบ้างเพราะว่าไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้ ก็พยายามจะเก่งให้ได้แล้วจะได้สมบูรณ์ โอเคนะครับไว้เจอกัน โชคดี สวัสดีครับ